สวัสดีครับที่เห็นนี้ก็คือน้ำยาล้างห้องเครื่องยนต์นะครับของ Getsun วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ พอดีผมได้น้ำยาตัวนี้นะครับมาหนึ่งขวดเนาะนะครับแล้วก็เขาแถมผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับมาให้หนึ่งผืนนะครับเป็นผืนสีเหลืองนะครับ ได้มาแล้วใช้ดีก็ต้องบอกต่อเลยนะครับ เรามาดูฝากระโปรงนะครับแล้วก็ดูในห้องเครื่องเลยนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะนะครับค่อนข้างเกรอะนะครับทั้งฝุ่นทั้งเศษอะไรต่างๆนะครับเกาะหนาเกรอะเลยนะครับนี่เพราะไม่ได้ล้างมานานครับส่วนใหญ่จะล้างรถเฉพาะภายนอกครับแล้วก็ห้องเครื่องนี้ไม่ค่อยได้ล้างเท่าไหร่นะครับ ได้น้ำยาขวดนี้มาก็ดีเลยนะครับก็ถือ เอามาใช้งานนะครับแล้วก็ รีวิวกันเลยนะครับการใช้นะครับมันก็ไม่ยากครับเพียงแค่เปิดฝาแล้วก็ เขย่ากระป๋องนะครับแล้วก็ฉีดบริเวณพื้นที่ที่เราต้องการทำความสะอาดนะครับข้อดีของสเปรย์ตัวนี้นะครับ นะก็คือว่า ขจัดคราบน้ำมันนะครับฝุ่นแล้วก็เคลือบเงาไปในตัวนะครับแล้วก็ป้องกันสนิมด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะไม่กัดพวกสายไฟแล้วก็ท่อยางต่างๆนะครับปลอดภัยครับต่อการใช้งานสำหรับสเปรย์ ฉีดพ่นห้องเครื่องรถยนต์แบบนี้นะครับก็มีอยู่หลายยี่ห้อนะครับนะอันนี้ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่ผมมาแนะนำแล้วก็รีวิวในวันนี้นะครับก็ใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราฉีดแล้วนะครับ เราก็ ใช้ผ้านะครับที่เขาแถมมาให้นะครับ เช็ดสักหน่อยนึงนะครับเพื่อความสะอาดแล้วก็ เงางามนะครับ หลังจากที่ฉีดไปคร่าวๆนะครับก็อาจจะยังฉีดไม่ทั่วบริเวณเท่าไหร่นะครับก็ ดูแล้วนะครับก็ทำให้ห้องเครื่องครับสะอาดเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับจะมีความเงานะครับจะมีการเคลือบ ไปในตัวนะครับ พวกคราบน้ำมันนะครับพวกฝุ่นต่างๆก็หายไปเลยนะครับเห็นไหมครับ สะอาดเอี่ยมนะครับสเปรย์นี้นะครับมันก็ยังสามารถที่จะป้องกันพวกหนูพวกแมลงต่างๆนะครับเข้ามาทำรังนะครับแล้วก็ป้องกันหนูมาฉี่ด้วยนะครับ โอเคครับถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ